สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับผม เดี๋ยวถามพี่น้องเข้ามาก่อนครับ <chuckles> อ๋อ อืม ยังปอก สวัสดีครับผม <coughs> วันนี้อยู่บ้านสวนครับผม <coughs> กำลังกลับมาจากขอนแก่นนะครับผม เมื่อคืนนอนขอนแก่น นอนบ้านไผ่นะครับ <chuckles> เดี๋ยว เอ่อ ถ้า ถ้าคนเบิ่งจัก จักสิบคนก่อนเนาะครับผม เดี๋ยวพาเปิด เปิดไอ้กล่องครับผม มีแม่เพิ่น อ่า ส่งชุดมาให้นะครับ สวัสดีทุกท่านครับผม เฮ้ย เป็นสิอ้าว ๆ ครับ เขาว่าพายุสิเข้าอยู่อีก จักสิเป็นจั่งใดครับ อืม ช่วงนี้แฮ่งหน้างานเนาะครับ อิหยังล่ะป๊อก อิหยังล่ะป๊อก <coughs> ป๊อกมัน เป็นหยังเนี่ยมันหิวเดะนี่ มันเลียอยู่แหม เอ้า เบิ่งเบิ่ง นี่นี่นี่ สวัสดีครับ <chuckles> สวัสดีแปดท่านครับผม มา แล้วแกะดูนะครับผม นี่ มาแล้วครับ มาแล้ว ของพึ่งฮอดมื้อนี้นะครับผม ขอบคุณแม่วรรณรัตน์ เกษรินะครับ แม่วันนะครับ ตอนแรกเพิ่น เอ่อ เพิ่นสั่งตัดชุดให้นะครับ สองชุด แต่ว่าคิวมันคิวยาวครับ คิวยาว บัดทีนี้ก็ เพิ่นก็เลยว่า แม่ก็เลยว่า เอ่อ ซื้อแบบสำเร็จมาก่อนนะครับ แม่เลาก็เลยซื้อแบบสำเร็จมาให้ใส่ก่อนว่าช่วงนี้งานหลายนะครับ สิได้ใส่ประมาณ น่าจะวันที่ วันที่สิบสองครับ เดี๋ยวผมแกะ ผมแกะแป๊บหนึ่ง กำลัง <coughs> กำลังตัดคลิปอยู่ครับ ว่างหั้นนี้ มื้อนี้ว่างนะครับ บ่ได้ไปทางใด นี่ครับพี่น้อง สีแดงเลือดหมูนะครับ ตัวนี้ โอ้ย อันนี้เป็น เป็นของเด็กนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีพี่แบมครับผม <laughs> นี่นะครับ น่าจะพอดี เพราะว่าผม เออ เสื้อสวยจังเมื่อกี้ <laughs> ยังไงต่อเดี๋ยว ผมลอง พอดีครับผม ขอบคุณแม่วันนำนะครับ ส่งมาให้ แต่แม่เลาสั่ง สั่งตัดชุดไปสองชุด สองเดือนแล้วครับ ได้เดือน เดือนกว่ากว่าแม่นล่ะครับ แต่ว่าเพิ่น เพิ่นคิวยาวว่าซั้นครับ คิวยาวเลยบ่ทันได้ได้นะครับ โอ้ย แม่ แม่เลาก็เลยเอาซื้อแบบสำเร็จมาให้ก่อนนะครับ อันนี้เป็นชุดเลย หนึ่งขอบคุณหลายหลายเลยครับผม <laughs> ปอกมันหุ่นอยู่มันได้กินกับข้าวอันพอเราเฮ็ดอันนี้ พอเราเฮ็ดไอ้ลวกใส่หมูนี่นะครับผม บุตรเราออกไปหา เอ่อ ซื้อแนวเฮ็ด กับข้าวนะครับ เฮ็ดกับข้าวมื้อแลง ผมกำลัง นี่แหละครับผมกำลังตัดตัดคลิป เฮ็ดโปสเตอร์อยู่นะครับผมนี่ ตัดคลิปเฮ็ดโปสเตอร์อยู่ผู้เดียว นี่นะครับนี่โน้ตบุ๊กใหม่ครับ โน้ตบุ๊กใหม่ก็ได้ ใส่งาน กำลังใส่งาน ได้ นั่นแหละครับที่โปสเตอร์ที่ปล่อยออกไปช่วงนี้ก็สิเป็น อ่าผมเฮ็ดนี่นะครับ เป็น บุรสื่อ มาไว้แต่เฮ็ดโปสเตอร์ไว้แต่เฮ็ด YouTube นี่แหละครับผม <laughs> ไปไสครับ ไปตลาดนะครับผม โอเคครับ เก็บไปก่อนบัดนี้ <laughs> หมดแล้วครับวันนี้ เดี๋ยวมื้อนี้เพิ่นสิไลฟ์ขายบัตรอยู่นะครับผมไลฟ์ขายบัตรแล้วก็สิปล่อย ปล่อยโปสเตอร์อ่างาน สามวันนะครับ งาน ซานเล้าออนทัวร์นะครับผมมื้อนี้ ครับ สิเริ่ม เริ่มเฮ็ดแล้วโปสเตอร์ก็เรียบร้อยแล้วใส่ชุดใหม่ ขึ้นคอนวันไหนจะได้ของมาลัย <laughs> อ่าน่าจะวันที่ สิบสองครับบ่ วันที่สิบสอง วันที่วันที่สิบสองทรายมูลนะครับผมเพราะว่าอ่ามื้อนั้นก็สิเฮ็ด กลุ่มปิดครับเฮ็ดกลุ่มปิดเนาะครับก็สิได้มีไลฟ์สดนำ มื้อนั้นครับ ดีแล้วลูกขยันช่วยอ้ายได้หลายแนวดีดีจ้า ครับผม <laughs> รอซื้อจ้าครับมื้อแลงครับมื้อแลง มื้อแลงนะครับน่าจะ นี่แหละครับมื้อนี้เพราะว่ามื้อนี้ว่าง บ่ได้ไป ได้ไปทางใดนะครับ นี่มัน มื้ออื่นก็สิเป็น อ่า น่าจะไปงานวันเกิดพี่มาร์คนะครับผม มื้ออื่นพอดีอัปเดตตารางงานในโปสเตอร์ นะครับผม อันลมพัด ฝากซื้อข้าวให้ปอก <laughs> แหน่เด้อ กลัว กลัวน้องผอม โอ้ ใช่ล่ะ <laughs> สิผอมอยู่บ่ครับ ผอมอยู่บ่ บ่ปอก หึ <laughs> กินดีคือหยังนี่ครับ พ่อเลา โอ๊ย พ่อเลาเลี้ยงดีคือหยังนี่ <laughs> เอิ้น กำลัง ตัดหญ้าให้แพะครับผมทางพู้น อือฮึ นำบ่น้องวดนี้ สิบสองใช่ไหมครับ <laughs> ผมได้ ผมได้สองใบแล้วเดะ ต้อง ต้องมาแล้วล่ะงวดนี้ ปอกไม่ดู ไม่เจอกันนานดูผอมๆนะ โอ้ย อย่าว่าปอก <laughs> โอ้ย แม่ แม่บ่ค่อยอยู่บ้านบ่ ช่วงนี้ เนี่ย ย่างย่างวนอยู่ ว่าแต่ได้กิน ว่าแต่ได้กินกับข้าวย่างมาหาโลดปอก กินดีดี โอเคครับผม เดี๋ยว เดี๋ยวผมสิไป อ่า ตัดคลิปปล่อยแล้วครับผมมื้อนี้ ลงจัก น่าจะลงจักคลิปหนึ่งนะครับ อ่า ของ อี พี สิบห้านะครับผม ฝากติดตามทาง YouTube จักรวาล จักรพันธ์ลำเพลินนะครับ ช่อง YouTube นะครับผม โอเคครับผม ไปก่อนครับ บ๊ายบาย ขอบคุณครับ